ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี แชนแนล ก็ได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ บูชาพระคาถานี้ พระคาถาศักดิ์สิทธิ์ ภาวนาสั้นๆ เปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดี พลิกชีวิตให้ดีขึ้นทันตาเห็น ท่านผู้ฟังครับ พระคาถาและมนตราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ซึ่งเป็นดั่งมรดกที่มีความเก่าแก่และโบราณ ที่ได้รับสืบทอดติดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ทั้งจากคำบอกเล่าของผู้คนในรุ่นก่อน หรือจากการร่ำเรียน และถ่ายทอดมาจากครูบาอาจารย์ ตั้งแต่สมัยครั้งโบราณ แต่ด้วยเทคโนโลยีของโลกยุคปัจจุบัน ที่ได้คืบคลานเข้ามาแทนที่ ได้ส่งผลให้เรื่องราวเวทมนต์คาถาต่างๆ ค่อยๆถูกลบเลือน และสูญหายไปทีละเล็กทีละน้อยจากสังคมไทย และเนื่องจากสังคมไทยในยุคปัจจุบัน คนรุ่นใหม่ทั้งหลายมักมองว่า เรื่องเวทมนต์คาถาเป็นสิ่งที่งมงาย และเป็นเรื่องที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ในทางวิทยาศาสตร์ จะมีพลังงานอำนาจใดๆ ที่ช่วยชีวิตเขาเหล่านั้นดีขึ้นได้ ในทางพระพุทธศาสนา แก่นแท้ของพระพุทธศาสนานั้น ให้เชื่อในเรื่องของกรรม ว่าถ้าทำกรรมดีแล้วย่อมได้รับผลดี ถ้าทำกรรมชั่วก็ย่อมได้รับผลชั่วอย่างแน่นอน และสอนในเรื่องที่พึ่งพิง ที่ประเสริฐสูงสุด ที่บุคคลสามารถยึดเป็นที่พึ่งได้ ซึ่งมีเพียงพระรัตนตรัยเท่านั้น คือพระพุทธเจ้า พระธรรมอันเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า และพระอริยสงฆ์สาวก ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า จะเห็นได้ว่า พระคาถาและบทสวดทั้งหลายส่วนใหญ่ ล้วนแล้วแต่ให้บริกรรม และระลึกถึงที่พึ่ง คือพระรัตนตรัยเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้น การที่เราเกิดมา และได้เคารพนับถือพระพุทธศาสนา จึงนับว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่แล้วครับ ท่านผู้ฟังครับ พระคาถาโบราณ ที่บูรพาจารย์ท่านสวดเจริญพุทธมนต์ บำเพ็ญจิตภาวนาให้เป็นสิริมงคล เป็นเกราะแก้วเกราะเพชร คุ้มครองตนเองและบ้านเมือง ได้แก่พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า ที่ใช้ในพระราชสำนัก พระคาถาบูชาหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด พระคาถาพญายุงทอง ขององค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่มอบให้พระสยามเทวาธิราช และพระคาถาบูชาหลวงปู่พระอุปคุต ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายพระกรรมฐานหลวงปู่มั่น ใช้บริกรรมภาวนา ทั้งหมดทั้งมวลล้วนมีพระมหาพุทธานุภาพอเนกอนันต์ ครอบคลุมทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภ บารมี ความสำเร็จในหน้าที่การงาน เสน่ห์เมตตา ป้องกันอัปมงคลทั้งหลาย ให้อัญเชิญมหายันพระคาถานี้ติดตัวไว้ หรือบูชาไว้ที่บ้าน พร้อมสวดบูชาเป็นประจำ จะเสริมดวงชะตาให้เป็นสิริ ไม่มีตกต่ำ ปกป้องคุ้มครอง จากภัยอันตรายทั้งปวง แคล้วคลาดปลอดภัย ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ วันนี้นะครับ ขอแนะนำสี่พระคาถาศักดิ์สิทธิ์ อยากให้ท่านลองสวดท่องกันดู เพื่อเสริมสิริมงคล และปกป้องคุ้มครองตน ในทุกช่วงการดำเนินชีวิตครับ หนึ่ง พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า ถือเป็นสุดยอดพระคาถาที่หลวงปู่เอี่ยม ถวายแด่พระพุทธเจ้าหลวง ก่อนเสด็จประพาสยุโรป พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ พระคาถาบทนี้คุณวิเศษยิ่งนัก มีพุทธคุณดีครบถ้วนทุกด้าน สามารถนำไปใช้ในทางกุศลได้ทุกๆเรื่อง เรียกได้ว่า เป็นพระคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์ครอบจักรวาล เจรจาสิ่งใดก็สำเร็จสมหวัง ทั้งโภคทรัพย์ วาสนา บารมี และเมตตา ทั้งช่วยแคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันเพศภัยหรือพยันตราย อุบัติเหตุ เปลี่ยนจากหนักให้เบา จากร้ายให้กลายเป็นดีได้ ป้องกันสิ่งไม่ดี สิ่งชั่วร้าย ขับไล่เสนียดจันไร อาถรรพ์ต่างๆ ทั้งยังเสริมดวงชะตา ให้มีความเป็นเลิศทางด้านเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ เป็นที่รักแก่มนุษย์ และเหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย ช่วยให้การติดต่อเจรจาราบรื่น การงานคล่องตัว ไร้อุปสรรค เรียกทรัพย์ให้ไหลมาเทมา กิจการการงานเจริญรุ่งเรือง และส่งเสริมเพิ่มพูน หนุนดวงสืบชะตา เพิ่มอำนาจวาสนาบารมี และนอกจากนี้ ยังช่วยจิตเป็นสมาธิ สงบนิ่ง อยู่ในศีลธรรม ทำให้ชีวิตพบเจอแต่หนทางสว่าง เพียงสวดเก้าจบ เป็นมงกุฎครอบศีรษะว่าดังนี้ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ขออัญเชิญคุณแห่งพระพุทธเจ้าอันวิเศษ คุณแห่งกระแสพระนิพพานอันประเสริฐ ซึ่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงสรรเสริญแล้ว จงเป็นมหาวิภูสิตาภรณ์ ประดับด้วยมงกุฎทิพย์ และเครื่องทรงแห่งพระเจ้ามหาจักรพรรดิ ครอบคลุมข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ สอง พระคาถาบูชาหลวงปู่ทวด ครับ เมื่อสี่ร้อยปีก่อน ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ได้เกิดโรคห่าระบาดไปทั่วเมือง ประชาราษฎรล้มป่วยเจ็บตายลงเป็นอันมาก ประชาชนพลเมืองเดือดร้อนเป็นยิ่งนัก สมัยนั้นโยกยาที่จะใช้กินใช้ทาก็ไม่มี ก็นิยมรักษาป้องกัน ด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัย ตอนนั้นพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระวิตกกังวลมาก เพราะไม่มีวิธีใด จะช่วยรักษาและป้องกันโรคนี้ได้ พระองค์ท่านก็ทรงระลึกถึงหลวงปู่ทวด จึงมีรับสั่งให้อำมาตย์ไปนิมนต์ท่านเข้าเฝ้า ท่านได้ช่วยไว้อีกครั้ง โดยรำลึกถึงคุณพระรัตนตรัย และดวงแก้ววิเศษ แล้วทำนามพระพุทธมนต์ประพรมแก่ประชาชน ทั้งทั่วพระนคร โรคห่าก็หายขาดไปทั่วทั้งเมือง ด้วยอำนาจคุณความดี และคุณธรรมอันสูงส่ง ทำให้พระเจ้าอยู่หัวทรงเลื่อนสมณศักดิ์ท่าน ขึ้นเป็นพระสังฆราช มีนามว่า พระสังฆราชครูปราจารย์ และทรงพอพระราชหฤทัยในองค์ท่านเป็นอย่างยิ่ง ถึงกับทรงมีรับสั่งว่า หากสมเด็จเจ้าประสงค์สิ่งใด โดยจะบูรณะวัดวาอารามใดๆ ข้าพเจ้าจะอุปถัมภ์ทุกประการ ซึ่งพระคาถาบูชาหลวงปู่ทวด เพียงว่าสั้นๆ อยากให้ท่านผู้ฟังได้จำ สวดท่องกันให้ได้ ตั้งนะโมสามจบ ท่องพระคาถาเก้าจบว่าดังนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา ข้าพเจ้าขอนอบน้อม แด่เจ้าประคุณสมเด็จหลวงปู่ทวด ผู้เป็นพระโพธิสัตว์ เป็นผู้มีโชค ซึ่งเข้ามาสถิตอยู่ในตัวของข้าพเจ้า ครับ ผู้ที่เลื่อมใสบูชาในหลวงปู่ทวด เชื่อกันว่า อานุภาพของพระคาถานี้ จะช่วยดลบันดาลให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตรายทั้งปวง ผู้สวดบูชาเพื่อขอให้บารมีของหลวงปู่ทวดคุ้มครองนั้น จะต้องเป็นผู้ที่ประพฤติดี ปฏิบัติดี และต้องดำเนินชีวิตด้วยการทำมาหากินที่สุจริต คาถาบูชาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนี้ มีคติความเชื่อสืบต่อกันมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ว่าอานุภาพแห่งพระคาถานี้ ประมาทมิได้เลย ให้ภาวนาก่อนออกเดินทาง จะช่วยเดินทางสะดวก แคล้วคลาดปลอดภัย ภัยอันตรายไม่ก้ำกลาย สาม พระคาถาบูชาองค์หลวงปู่พระอุปคุต คือพระอรหันต์องค์เดียวเท่านั้น ที่ได้รับพุทธพยากรณ์จากพระพุทธเจ้า ให้เป็นอนุพุทธะ ทำภารกิจสืบทอดพระศาสนาแทนพระพุทธเจ้า ไปจนถึงพุทธศักราช ห้าพัน หลวงปู่พระอุปคุตจึงมีทั้งอิทธิฤทธิ์และบุญญาฤทธิ์ ซึ่งคำว่าอิทธิฤทธิ์ คือกำจัดภัยพาล พยามาร ปกป้องคนดีมีศีลธรรม บุญญาฤทธิ์คือบันดาลโชคลาภแก่คนดีมีศีลธรรม บัดนี้หลวงปู่อธิษฐานจิต ทรงสภาวะขันธ์ขั้นละเอียด เหนือยิ่งกว่าความเป็นทิพย์ ประดิษฐ์อยู่ในมณฑปแก้วณสะดือทะเล แม้หลวงปู่หมดกิเลสแล้ว แต่ก็ยังไม่เข้าสู่ปรินิพพาน เพราะมหาพรหมวิหาร เมตตากรุณาที่ท่านมีต่อชาวโลก ท่านจึงทรงกายไว้ ในสภาวะเหนือทิพย์เพื่อช่วยเรา แต่เราต้องปฏิบัติขัดเกลา เข้าสู่ศีลธรรม เข้าสู่วิถีจิตที่ประณีตงดงาม ท่านจึงจะช่วยเราได้ และคาถาศักดิ์สิทธิ์บูชาองค์หลวงปู่พระอุปคุต ได้มาจากพระกรรมฐานองค์สำคัญ ในสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งนำมาเปิดเผยเป็นครั้งแรก โดยตั้งนะโมสามจบก่อนว่าดังนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พระอุปคุตตัง มหาเถรัง มหิทธิกัง มหานุภาวัง วิทังเสติ อเสสโต จถาวายะ ปฏิตาโข มัฏฐาเนอิติ อาหะภควา บทนี้นะครับให้มันสวดไว้ จะช่วยป้องกันภัยได้ทั่วสารทิศดีนักแล และพระคาถาที่สี่ พระคาถายุงทองของหลวงปู่มั่น พระคาถาป้องกันภัย หรือคาถาโมรปริต หรือที่เรียกกันติดปากว่า คาถาพญายุงทอง จากหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ถือเป็นหนึ่งในบทสวดมนต์สำคัญ ที่เชื่อกันว่า ช่วยป้องกันภัยนานาประการ แคล้วคลาดเป็นเลิศ โดยพระสยามเทวาธิราช ขอบารมีจากองค์หลวงปู่มั่น ให้ปกป้องรักษาประเทศไทย ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง หลวงปู่มั่นจึงกำหนดจิต พิจารณาจนได้คาถาว่า นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา ครับ เมื่อท่านบอกให้แล้ว คณะเทพของพระสยามเทวาธิราช ก็อนุโมทนาสาธุการ แล้วลากลับไป โดยหัวใจของพระคาถาบทนี้ คือนโมวิมุตตานัง นโมวิมุตติยา อันมีความหมายว่า ความนอบน้อมของข้าจงมีแด่ผู้หลุดพ้นแล้วทั้งหลาย ความนอบน้อมของข้าจงมีแต่ธรรมะอันหลุดพ้น บทนี้นะครับ ให้หมั่นบริกรรมทุกเช้าค่ำจนขึ้นใจ และจะปลอดภัย ภยันตรายต่างๆจะไม่มากล้ำกลายตัวเราได้เลย ท่านผู้ฟังครับ หลวงปู่บุญนาค เขมปัญโย วัดอนงคาราม พระเกจิอาจารย์นักสวดนักเสก แห่งรัตนโกสินทร์ ได้สอนเคล็ดลับเกี่ยวกับการใช้เวทมนต์คาถา ให้เกิดผลสำเร็จได้ว่า การใช้เวทมนต์คาถานั้น ผลสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ ก็อยู่ที่ดวงจิตอันเป็นสำรวมเป็นสมาธิ และสมาธินี้ก็จัดเป็นบาทฐานแห่งวิปัสสนาญาณ ถึงแม้ว่าปุถุชนเราจะบรรลุได้อย่างสูง ก็ไม่เกินขั้นญาณสมาบัติก็ตาม แต่กระนั้นก็สามารถที่จะแสดงอิทธิฤทธิ์ได้ตามภูมิของตน ดังเช่นพระเทวทัตหนแรกที่ได้รูปฌาน ก็ยังสามารถบิดเบียนแปลงกาย กระทำการอวด ให้อชาตศัตรูกุมารหลงไหลเลื่อมใสได้ คาถาใดๆก็ตาม ถ้าหากว่าเราต้องการจะท่องสวดมนต์ให้จำได้ ก็จะต้องทำจิตใจให้บริสุทธิ์ อาบน้ำชำระล้างสิ่งโสโครกให้สะอาดเสียก่อน แล้วก็นำดอกไม้ธูปเทียนบูชาพระ แล้วก็ระลึกเพื่อเป็นการขอพรบารมี ให้ท่องสวดเวทมนต์ได้ง่ายและจำได้แม่น หลวงปู่ท่านยังบอกว่า เมื่อจะท่องหรือจะใช้พระคาถาใดๆ ทุกๆพระคาถาจะต้องตั้งนะโมสามจบก่อน เพราะการใช้เวทมนต์คาถานั้น ผลสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ ก็อยู่ที่ดวงจิตอันเป็นสำรวม เป็นสมาธิ ส่วนการใช้พระคาถาบริกรรมนั้น ผู้บริกรรมจะรู้ถึงความหมายของพระคาถาที่บริกรรมหรือไม่ก็ตาม นั่นไม่ใช่สิ่งที่เป็นปัญหาสำคัญ เพราะความมุ่งหมายนั้น ต้องการแต่จะให้สมาธิเท่านั้นครับ ก็ลองสังเกตสิครับว่าคำพูดของคนไทยเรา แต่ละจังหวัดเหมือนกันหรือเปล่า ภาคเหนือ กลาง ใต้ อีสาน สำเนียงภาษาก็ต่างกัน บทสวดมนต์ เวทมนต์ต่างๆ สำเนียงภาษาก็ต่างกัน บางอย่างผิดเพี้ยนต่างกันไปเลย แต่ทำไมยังให้ความศักดิ์สิทธิ์และเห็นผล นี่แหละครับ คือความศักดิ์สิทธิ์ของพระคาถาอย่างแท้จริง ช่องคิดดีทำดี แชนแนล ขอขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ